แม่ปุ้ยปิยาภรณ์เคลื่อนไหวแล้ว หลังประกาศผล Miss Universe 2023 จบการประกวดลงอย่างสวยงามสำหรับการประกวดรอบตัดสิน Miss Universe 2023 ครั้งที่ 72 ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ โดยเชนิส ปาชิออส ได้คว้ามงกุฎ Miss Universe 2023 เธอนั้นยังเป็นนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศนิการากัวอีกด้วย ขณะทางด้านแอนโทเนียโพซิล สาวงามจากประเทศไทยได้ทำดีที่สุด จนสามารถคว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่งไปครองแบบไม่ค้านสายตา ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 35 ปี ที่มีสาวงามชาวไทยหลุดเข้าไปในรอบ 3 คนสุดท้าย ต้องบอกเลยว่าล่าสุด แม่ปุ้ยปิยาภรณ์เจ้าแม่วงการนางงามนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังประกาศผล Miss Universe 2023 เชนิส ปาลาชิออส คว้ามงกุฎ Miss Universe 2023 โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความถึงแอนโทเนียโพซิลว่าเก่งที่สุด ภูมิใจที่สุดแล้วลูก แอนโทเนียโพซิล ก่อนจะโพสต์อีกครั้งถึงเชนิส ปาลาชิออส Miss Universe 2023 ว่า Congratulations to Nicaragua ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ